สวัสดีครับเพื่อนที่เคารพรักที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay ทุกท่านนะครับว่าวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องออนไลน์สายชิวนะครับผมอ่ะก็มีเพื่อนๆอ่าในกลุ่ม LINE นะครับผมเขาสงสัยว่าสงสัยว่าคือเอ่อจะสามารถเข้า eBay นะครับเข้า eBay นะครับหลายๆร้านในเครื่องคอมหรือเครื่องโน้ตบุ๊กหรือเครื่อง พี ซี ด้วยอินเทอร์เน็ตเครื่องอ่าเส้นเดียวได้ไหมนะครับผมคือคือหมายความว่า คอมในเครื่องเดียวเนี่ยสามารถที่จะเข้า eBay หลายๆร้านได้ไหมหลายๆร้านนะครับหลายๆร้านได้ไหมนะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็จะมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมอ่ะร้านแรกนะครับเป็นของผมนะคือผมจะเข้ารหัสค้างเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าคือเอ่อเพราะว่าเออผมก็ใช้อยู่คนเดียวเนาะไม่ก็ไม่มีคนอื่นใช้เนาะผมก็เข้าคือขี้เกียจล็อก log out log in อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ร้านของผมนะครับร้านแรกเอ้า อ๋อปิดไปก่อนนี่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 อันนี้ร้านของผมเนาะ นะครับปุ๊บนี่เปิดแท็บขึ้นมาใหม่ นี่ชึบ อ่ะ นี่เห็นไหมครับธนกิจหน้าผมนะครับผม นะ อ่า เข้าให้ดูเลยนะครับเนี่ย อ่า นี่นะครับนะ ร้านที่สองเป็นของลูกสาวนะครับที่เป็นออทิสติกก็ใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ Microsoft Edge ครับผมอืมก็อืมตรงนี้ก็ปิดไปช่างมัน นะ นี่ปึ๊บ ebay dot com นะครับ ebay dot com นะ ปึ๊บ อ่ะ ปาบ นะ เออตรงนี้เป็นเส้นๆอะไรหรือว่าเพื่อนๆไม่เห็นไม่แน่ใจนะครับคือเอ่อจอมันเป็นเส้นนะครับก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนมีเส้นเนาะ นะครับเอ้ย พูดอะไรของเองดูเนี่ยอ่านะครับนี่ก็นี่ของลูกสาวนะครับ นะครับนี่คนละหน้าตาเลยนะสุดท้ายนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมเออก็คือคิดจะเปิดอีกสักร้านหนึ่งแต่ว่าก็ เออแต่ลูกสาวอีกคนหนึ่งเขาเขาเขาไม่ได้ให้ชื่อมานะครับเขาบอกว่าคือเขาไม่สะดวกก็โอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะ นะนี่อันนี้ก็ อดีตภรรยานะครับผมก็ นี่เป็นชื่อกนิกานะครับผมก็สามารถเข้าได้นะครับคือเข้าได้เลยนะครับผมก็ เขาเรียกว่าอะไรคือสามารถเข้าได้เลยครับเออเครื่องคอมเครื่องเดียวอินเทอร์เน็ตเครื่องเดียวนะครับก็สามารถเข้าได้นะครับถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าอันนี้นะ อันนี้ตามความคิดเห็นของผมนะจากประสบการณ์ที่ผมทำ eBay มาหลายปีเนาะนะครับถึงแม้ว่าเออ นะครับ จะเป็นร้านอันนี้ครับสมมติว่า ถึงแม้คุณจะเปิดอีกร้านหนึ่งนะครับผมแต่เป็นแต่เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับแล้วเข้าแบบเข้าโคมเหมือนกันเนี่ย อ่ะเข้าอีกโคมหนึ่งนะคือเป็นลักษณะว่า เออ ใช้อีกอีเมลหนึ่งอ่ะเข้าเนี่ยครับเนี่ยนะสมมติว่าเนี่ยนะ เออมันจะมีแบบให้ login กับอีกอีเมลหนึ่งเข้านะครับผมเนี่ย นะ add account เนี่ยเห็นไหม นะครับผมเสร็จแล้วก็เข้า eBay อีกหนึ่งร้านนะครับผมผมก็ว่ามันไม่เป็นอะไรนะ นะครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า eBay เขาเป็นเว็บเว็บไซต์ที่ทำให้คุณทำธุรกิจเนาะแล้วเขาก็เก็บค่าคอมจากคุณใช่ไหมค่าคอมจากคุณเนี่ยคือมันคือรายได้ของเขาถูกไหมครับ นะมันคือรายได้ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคือ ยิ่งคุณเปิดหลายๆร้านน่ะแล้ว แล้วคุณขายได้อ่ะเขาก็ยิ่งชอบจริงป่ะไม่ว่าคุณจะใช้อินเทอร์เน็ตไม่ว่าคุณจะใช้เขาเรียกว่าเปิดสักกี่ร้านแล้วใช้อินเทอร์เน็ตภายในเครื่องเดียวกันเนี่ยผมว่ามันได้อยู่แล้วนอกเสียจากว่านอกเสียจากว่าอ่ะคุณเปิดร้านนี้ นะครับร้านนี้ร้านอย่างงี้ปุ๊บ เสร็จปุ๊บแล้วคุณไป login เข้าอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันเนี่ยผมว่าอันนั้นน่ะอาจจะแบบเขาก็อาจจะหาว่าคือแบบ เออเป็นสแปมได้อะไรได้ประมาณนี้นะครับผมก็คือพยายาม login ไว้ในเครื่องเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเป็นแบบคนละร้านนะคนละร้านกันนะครับผมอ่ะ นะครับก็น่าจะคลายความสงสัยให้กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมอืม อ่ามีอะไรเพิ่มเติมสำหรับเอ่อเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการขายของบนเว็บไซต์ eBay นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับผมใต้วิดีโอหรือว่าเข้ามาถามใน LINE กลุ่มก็ได้นะครับก็ เออก็ผมก็ยินดีถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคือคือไม่เหลือบากกว่าแรงที่ที่แบบผมมีความสามารถมีความรู้ในในในส่วนนั้นผมก็จะพยายามตอบให้นะครับผมสำหรับวันนี้เอกออนไลน์สายชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay และขายของตามแพลตฟอร์มต่างๆทั่ว โลกนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับผม